สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ขอตั้งชื่อว่าเหรียญโปรยทานดอกสร้อยฟ้านะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งเป็นปลายแหลมค่ะ เวลาที่เราสอด เราสอดเราพับจะได้สอดพับง่ายๆนะคะ อ่า จับปลายริบบิ้นให้เสมอกัน จากนั้นเราก็พับครึ่งนะคะ กดๆบีบๆให้เป็นรอยพับเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แยกริบบิ้นออกมาก่อนสองเส้นค่ะ ให้ฝั่งทางด้านซ้ายมือเป็นเส้นที่หนึ่ง ขวามือเป็นเส้นที่สองนะคะ เอาเส้นที่สองไปคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ เอาตรงที่เราพับตรงนี้นะคะ สอดเข้าในรูเส้นแรกแบบนี้ จากนั้นกางออกนะคะ แล้วก็ไปล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นมันคล้องกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกกันเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เหรียญค่ะ แล้วก็พับปิดเหรียญนะคะ นี่ค่ะ ริบบิ้นดึงมาพับปิดเหรียญแบบนี้ เส้นต่อมาก็ทับลงมาแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็เส้นที่สามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทับเส้นที่สองไปนะคะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดล็อกเข้ารูเส้นค่ะ แล้วเราก็กลับด้านมาอีกฝั่งค่ะ เรามาสอดล็อกอีกรอบนะคะ โดยใช้เส้นฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้สอดเข้ามาในรูตรงกลางแบบนี้นะคะ อ่า สอดเข้ามาแล้วเราก็ดึงดึงบีบๆให้แน่นค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ล็อกเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาอีกฝั่งค่ะ ก็จะมาเริ่มพับนะคะ ขั้นตอนต่อไปจากมุมจาก อ่า จับมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นโค้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็สอดเข้าที่รูด้านข้างนะคะ ให้ได้แบบนี้ แล้วเราก็ดึงให้เข้ามุมค่ะ แบบนี้นะคะ มุมที่สองเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นโค้ง แล้วก็สอดเข้ารูด้านข้างนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึง อ่า ทำไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ทำครบทุกมุมหน้าตาจะได้แบบนี้นะคะ อ่า ต่อมามาพับตรงกลางกันต่อค่ะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นนี้นะคะ จับม้วนขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆม้วนมาแบบนี้นะคะ ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ดึง ดึงใช้นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะนำมาสอดที่รูตรงกลางตรงนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ค่อยๆดึง ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ อ่า ต่อมามุมที่สองค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นเส้นนี้ จับม้วนเป็นวงกลมนะคะ นะคะ ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ จากนั้นบิดลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ค่อยๆดึง ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวค่อยจัด ค่อยดึงอีกทีนะคะ ตอนทำเสร็จทุกมุมเนาะ อ่า อีกสองมุมที่เหลือพับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบสี่มุมนะคะค่ะ เราพับเสร็จครบทุกมุมนะคะ เราก็ค่อยๆมาจัดกลีบอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะกดตรงปลายกลีบแต่ละอันนะคะ ลง อ่า ลง ลงไปแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ กดไปแล้วเราก็ค่อยๆดึงริบบิ้นจัดให้มันกางออกนะคะ ให้กลีบมันกางออกไปข้างนอกแบบนี้ ทุกมุมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปแล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดให้เข้าที่นะคะ เมื่อกี้กลีบดอกมันจะงุ้มๆเข้าใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะจัดให้กลางๆออกแบบนี้ อันนี้คือได้ที่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็มาพับกลีบขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ริบบิ้นฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะมีสองเส้นนะ เอาเส้นฝั่งขวามือนะคะ จับริบบิ้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หักลงมาแบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สอดเข้าเนี่ยค่ะ รูตรงกลางนะคะ รูเดิมกับที่เราสอดขั้นตอนเมื่อกี้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ อ่ะ ก็จะได้เป็นกลีบประมาณนี้นะคะ หมุนมามุมที่สองนะคะ เอาเส้นด้าน อ่า ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ บิดขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้ แล้วก็บิดลงมาแบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นสอดริบบิ้นที่รูตรงกลางนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง อ่า ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ อีกสองมุมที่เหลือพับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ พับริบบิ้นเส้นที่เหลือตรงนี้กันนะคะ อ่า จับริบบิ้น เนี่ยค่ะ บิดพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็บิดลงมาด้านล่างแบบนี้ เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยค่ะ วิธีบิดนะคะ แล้วก็สอดเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงกลางนะคะ สอดด้านล่างเลยนะคะ ให้ได้เป็นกลีบแบบมาเหมือนเมื่อกี้นะคะ ริบบิ้นอาจจะดูเหมือนสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่านาไม่ได้ตัดตามที่แจ้งไว้นะคะ นาตัดสั้นกว่าที่ระบุไว้เนาะ ก็เลยจะเห็นว่าริบบิ้นมันสั้นนะคะ สำหรับมือใหม่หัดพับนะคะ ก็ตัดสักประมาณอ่าสี่สิบห้าเซนติเมตรก็ได้นะคะ จะได้พับง่ายๆสอดง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนการพับเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะคะ เราก็พับให้ครบทั้งสี่มุมแล้วก็เนี่ยค่ะ สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ แต่ว่าชั้นล่างนะคะ งงไหมคะ อ่า มันจะมีทั้งหมดสามชั้นเนาะ เราจะสอดใต้ ใต้ อ่า กลีบชั้นแรกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สอด สอดไปแล้วก็จัดจัดให้เข้าที่ให้เข้ามุมให้กลีบสวยงามนะคะ แล้วก็พับไปให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ถ้าเราใช้ริบบิ้นแบบยาวๆ มันก็จะเหลือให้เราตัดแต่งทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดแต่งตามชอบตามที่เรามีอุปกรณ์เลยนะคะ อันนี้นาตัดสั้นเนาะ มันก็จะไม่เห็นริบบิ้นโผล่นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะตกแต่งตรงกลางเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ใครมีลูกปัดก็ใช้ลูกปัดก็ได้นะคะ ใครมีเรซินดอกไม้สวยๆก็นำมาแปะมาประดับเพิ่มเติมได้นะคะ หรือใครจะเพิ่มใบแบบนานี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดอกสร้อยฟ้านะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่า ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าทำไม่ทันตรงไหนนะคะ กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือมีข้อแนะนำสอบถามสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวนาจะทยอยมาตอบให้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่รับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ